เรื่องย่อ เหยี่ยวรัตติกาลตอนที่หนึ่ง เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้รับพรจากสวรรค์ เหยี่ยวศักดิ์สิทธิ์พันปีที่ร่ำลือกันว่ามีพลังพิเศษจนสามารถเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นฮีโร่สาวเหนือมนุษย์ใดๆ ย้อนไปเมื่อตอนเด็ก ราตรีอายุห้าขวบ ลูกสาวของศักดิ์สิทธิ์ ตำรวจมือสะอาดกับรัตนา ราตรีเกิดตอนเที่ยงคืนของวันที่สิบสอง เดือนสิบสอง พอดี จึงได้ชื่อนี้และชื่อเล่นว่าไนท์ วันหนึ่ง ศักดิ์สิทธิ์กับรัตนาพาลูกสาวไปเที่ยวหัวหิน ระหว่างทางกลับบ้าน เด็กหญิงได้เห็นแสงสีทองสะท้อนเข้าตาจึงร้องทัก เมื่อพ่อแม่เพ่งดูปรากฏว่าเป็นแดดที่สะท้อนจากหลังคาวัดแห่งหนึ่ง รัตนาบอกให้ศักดิ์สิทธิ์แวะไหว้พระก่อนกลับ ระหว่างที่เข้าไปกราบพระและสนทนาธรรมกับเจ้าอาวาส เด็กหญิงราตรีหายตัวไป พ่อแม่ตกใจรีบออกตามหา และพบว่าราตรีกำลังคุยเล่นกับลุงคนหนึ่ง ซึ่งเจ้าอาวาสบอกว่าชื่อลุงมายง เป็นคนทิเบตที่มาอาศัยอยู่วัดนี้ ไม่มีพิษภัยอะไร แต่รัตนาก็ยังไม่วายเป็นห่วงลูกสาว แล้วพอกลับมาถึงบ้านยิ่งแปลกใจเมื่อเห็นราตรีมีสร้อยเหลือสร้อยเหรียญทองรูปเหยี่ยวห้อยคอ ศักดิ์สิทธิ์ดูจึงรู้ว่าน่าจะเป็นของลุงมายงที่วัด เพราะชาวทิเบตนับถือเหยี่ยวกันมาก รัตนาให้เอาไปคืนแต่ศักดิ์สิทธิ์กลับบอกว่าลุงมายงน่าจะแอบให้เพราะรู้ว่าถ้าให้กับพ่อแม่คงไม่ยอมรับ เพราะเป็นเหรียญที่มีค่าและดูท่าราตรีจะชอบสร้อยเส้นนี้ด้วย หากเอาไปคืนวันนี้ลุงคงจะเสียใจ ไว้ค่อยหาโอกาสเอาไปคืนในวันหลังจะดีกว่า ยามค่ำคืนในห้องนอนราตรี เหรียญรูปเหยี่ยวที่คอของเด็กน้อยเกิดเรืองแสงขึ้นมา แล้วเหรียญนั้นก็ค่อยๆหายไปในร่างของเธอ ในขณะที่เธอหลับไหลอย่างไม่รู้ตัว รุ่งเช้า ศักดิ์สิทธิ์พบว่าสร้อยนั้นไม่ได้อยู่ที่คอลูกสาวแล้ว แต่ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร เพราะคิดว่าราตรีคงซุกซุนทำหล่นหาย จนกระทั่งทุกคนลืมเรื่องราวของเหรียญรูปเหยี่ยวไป สิบห้า ปีผ่านไป ราตรีจบศึกษา การศึกษาสาขานิติศาสตร์ จบแล้วได้ทุนไปเรียนต่อกฎหมายระหว่างประเทศที่สหรัฐอเมริกา จนจบปริญญาโท จึงเดินทางกลับมาเมืองไทย และทำงานเป็นทนายอิสระช่วยว่าความคนจน ราตรีมีเพื่อนสนิทชื่อนุชนาฏเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์อธิปไตยหนังสือพิมพ์ถูกฟ้องร้องจากนายสมศักดิ์นักธุรกิจมาเฟียคนหนึ่งซึ่งนุชนาฏลงข่าวว่ามีส่วนพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายและหลบเลี่ยงภาษีรวมทั้งกว้านซื้อที่นาจ้างคนทำนาให้กับชาวต่างชาติที่หนุนหลังอยู่ นุชนาฏได้ติดต่อราตรีช่วยว่าความให้ด้วยความฉลาดของทนายสาวสวยทำให้นุชนาฏหลุดจากคดีสร้างความโกรธแค้นแก่นายสมศักดิ์เป็นอย่างมากถึงกับส่งมือปืนไปจัดการทั้งสองสาวขณะที่ราตรีกับนุชนาฏถูกมือปืนลอบยิงทันใดนั้นเหยี่ยวก็ปรากฏตัวขึ้นเข้ามาจัดการกับพวกมือปืนตายเรียบในสภาพสยดสยองโดยที่สองสาวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดผู้กองเซนต้องแปลกใจเพราะมือปืนตายด้วยกรงเล็บของเหยี่ยวแต่ไม่มีใครจำเหตุการณ์นี้ได้เลยได้แต่คาดเดากันว่ามัจจุราชน่าจะเป็นเหยี่ยวที่ตัวใหญ่ที่สุดหลังจากผู้กองเซนได้สอบสวนสองสาวที่เชื่อว่าคนร้ายคือมือปืนของนายสมศักดิ์พอได้ยินพวกมันพูดก่อนกราดยิงว่านายสมศักดิ์ฝากของมาให้เขากับก้องเกียรติซึ่งเป็นผู้ช่วยจึงเดินทางไปขอพบสมศักดิ์ถึงบริษัทด้านศักดิ์สิทธิ์กับรัตนาพ่อแม่ของราตรีพอทราบข่าวร้ายก็ร้อนรนเป็นห่วงลูกสาวรีบโทรถามไถ่ก่อนที่ราตรีซึ่งอยู่คอนโดจะมาพบพวกท่านที่บ้านแล้วได้ฟังเรื่องราวในวัยเด็กที่ตัวเองจำไม่ได้ด้วยความงุนงงแต่เมื่อพ่อแม่พาเธอกลับไปยังวัดแห่งนั้นอีกครั้งก็เริ่มจำความได้พ่อแวะมาหาหลวงพี่ทุกครั้งที่มีงานราชการมาที่นี่แต่ระยะสองสามปีหลังไม่มีเวลาไม่ได้ติดต่อกันจนกระทั่งท่านโทรหาพ่อเมื่อคืนนี้เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าครับไม่หรอกจ้ะเพราะท่านพูดถึงเรื่องที่เกิดกับลูกพ่อรู้ก่อนที่จะมีข่าวออกมาราตรีประหลาดใจจากนั้นเธอกับพ่อแม่ก็เข้าไปกราบเจ้าอาวาสและฟังท่านเล่าถึงลุงมายงว่าตอนนั้นหลังจากวันที่โยมโทรมาถามเรื่องเหรียญของลุงมายงที่ให้หนูราตรีเดือนต่อมาลุงมายงก็จากวัดไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้หลวงพี่กรุณาบอกลูกราตรีเกี่ยวกับเหรียญเหยี่ยวของลุงมายงด้วยครับเมื่อร้อยปีก่อนณวัดแห่งหนึ่งบนยอดเขาสูงในทิเบตมีนางพญาเหยี่ยวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นเหยี่ยวศักดิ์สิทธิ์ที่นักบุญทิเบตเลี้ยงไว้วันหนึ่งนางพญาเหยี่ยวกลับมาที่วัดมีลูกธนูปักอยู่ที่ปีกดอกหนึ่งนางพญาเหยี่ยวได้ใช้ปากดึงลูกธนูออกจากปีกของตนทิ้งไว้ตรงลานวัดแล้วบินหายไป แล้วเหยี่ยวเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คงไม่เป็นอะไร เพราะสามวันต่อมา มีผู้พบร่างของพรานป่าคนหนึ่ง ร่างกายถูกจิก และมีรอยแผลจากกรงเล็บเหยี่ยวจนหมดสภาพ มีคันธนูและลูกธนูชนิดเดียวกันตกอยู่ข้างๆ ในว่าพรานคนนี้เป็นคนชั่ว ละลานข่มขู่พ่อค้าให้ซื้อหนังสัตว์ของตนในราคาแพง เหรียญทองของลุงมายง คือเหรียญที่ทำมาจากเลือด นางพญาเหยี่ยวของนักบุญ ปลุกเสกกับเหล็กไหลและทองคำ เชื่อกันว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็หายสาบสูญไป จนกระทั่งมาปรากฏอีกครั้งหนึ่งตอนที่ลุงมายงมอบให้หนู แต่เหรียญไม่ได้อยู่กับหนูแล้วนี่คะ อาตมาเชื่อว่าเหรียญอยู่ในตัวของหนู เป็นไปได้ยังไงหนูไม่เข้าใจ อาตมาอยากให้หนูหาโอกาส ตั้งสมาธินึกถึงเหรียญทองดู ถ้าเป็นจริงตามที่โบราณบ่งบอกว่าเหรียญจะเลือกเจ้าของเอง หนูก็จะได้รู้แจ้ง ราตรีสีหน้าท่าทีสับสน ศักดิ์สิทธิ์ยิ้มบางๆปลอบใจลูกสาว เซนและก้องเกียรติไปขอพบสมศักดิ์ แต่ได้รับการปฏิเสธจากเลขาของเขา สมศักดิ์กำลังหัวเสีย ใส่ อึงเป๊ง หนุ่มเชื้อสายจีนที่เป็นหลานชายด้วยเรื่องมือปืน จัดการนุชนาฏกับราตรีไม่ได้ ซ้ำพวกมันยังถูกฆ่าตายไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร สมศักดิ์ไม่เชื่อเรื่องเหยี่ยว ดุด่าอึงเบ้งว่าเพ้อเจ้อถึงทำงานไม่สำเร็จ เซนและก้องเกียรติดึงดันเข้าพบสมศักดิ์จนได้ แต่ไม่ได้ความคืบหน้าอะไร นายตำรวจทั้งสองจึงพากันกลับมา แล้วมุ่งหน้าไปยังแผนกนิติเวช เพื่อพบหมอกรทิพย์ฟังสรุปการวินิจฉัยศพมือปืน เพิ่มน้ำหนักให้เซนที่เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือสัตว์ใหญ่หรือเหยี่ยวนั่นเอง ราตรีกลับจากวัดที่หัวหิน ก็รีบมาหานุชนาฏที่ยังนอนพักอยู่ในโรงพยาบาล หลังเกิดเหตุการณ์ลอบยิง แม้ไม่ได้เป็นอะไร แต่นุชนาฏก็ขวัญดี ดีฝ่อ หวาดกลัวจนบอกเพื่อนสาวว่าตนตัดสินจะปิดหนังสือพิมพ์ภายในหนึ่งเดือน แต่เมื่อออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่ที่บ้าน นุชนาฏก็เปลี่ยนความคิดใหม่ บอกราตรีว่าตนมีไอเดียเจ๋งสุดๆ ไม่ต้องปิดหนังสือพิมพ์ โดยยกให้เธอบริหาร เพียงเช้าวันถัดมาก็มีข่าวนุชนาฏลาออกจากตำแหน่งบก.หนังสือพิมพ์อธิปไตย โดยมอบหมายให้ราตรีทนายคนเก่งรับตำแหน่งบรรณาธิการแทน แน่นอนว่านักข่าวต้องอยากรู้อยากเห็น จึงตามสัมภาษณ์ราตรีเผยแพร่ไปทางสื่อทีวี ทำไมถึงรับช่วงต่อหนังสือพิมพ์ฉบับนี้คะ หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ต่อสู้ให้ความจริงกับประชาชนว่าใครเป็นคนดีหรือคนชั่วของประเทศไทย เป็นสิ่งที่สังคมต้องการ แต่เป็นตำแหน่งที่อันตรายนะคะ อันตรายอยู่กับเราทุกวินาทีอยู่แล้วค่ะ มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมคะ อยากจะบอกว่าขณะนี้คุณนุชนาฏพ้นจากตำแหน่งโดยสิ้นเชิง เลิกคุกคามคุณนุชนาฏ ถ้าอยากจะคุกคามเชิญได้ ดิฉันพร้อมอยู่แล้ว สมศักดิ์เปิดทีวีดูข่าวนี้อยู่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดพอสมควร แววตาเขาวาว โลดคำรามด้วยความอาฆาตแค้นนุชนาฏไม่จบสิ้น ออกจากวงการแล้วนึกว่าจะรอดหรือ ราตรียินดีสานต่ออุดมการณ์ของนุชนาฏโดยมีลูกน้องทีมเดิมคือโจ หัวหน้าฝ่ายออกแบบ พีท ฝ่ายทีมกล้อง และอีท นักข่าวสาว รวมทั้งคนอื่นๆอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งนุชนาฏรับรองว่าทุกคนเป็นคนดี ทำงานหนัก มีจริยธรรม รักความถูกต้อง ต้องการแทนคุณแผ่นดิน หลังจากมีการแถลงข่าวเปิดตัวบรรณาธิการคนใหม่ หนังสือพิมพ์อธิปไตย แน่นอนว่าไม่เป็นที่สบอารมณ์ของสมศักดิ์มาเฟียตัวเป้ง เขาสั่งมือปืนไปจัดการราตรีนุชนาฏและผู้กองเซนกับลูกน้อง แต่ราตรีรู้ตัวก่อน จึงบอกให้ลูกน้องเตรียมทำข่าว เพื่อเปิดโฉมหน้าที่แท้จริงของสมศักดิ์ให้ได้ ต้องเจาะลึกให้ถึงที่สุด แต่ต้องเป็นข่าวจริง มีหลักฐานชัดเจนเท่านั้น ที่สำคัญทุกคนควรระวังตัว เพราะอาจมีพวกเล่นนอกกติกาเยอะ ผู้กองเซนสนใจราตรีตั้งแต่แรก เพราะความสวยของเธอ จึงหาเรื่องมาที่สำนักพิมพ์บ่อยๆ อ้างเรื่องการสอบสวนเพิ่มเติม และมาเตือนว่านายสมศักดิ์อาจหาทางเล่นงานเธอแบบเดียวกับที่เล่นกับนุชนาฏ ราตรีรับฟังและขอบคุณที่พี่ผู้กองมีน้ำใจ แต่ลึกๆก็พอจะรู้แกวว่าเขามาจากไหน เขามาแนวไหน เมื่อเขาเสนอตัวคอยคุ้มกันเธอด้วยความเต็มใจ ราตรีจึงเย้ากลับไปว่าให้ตนแน่ใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่เผ่น ตอนที่คนของนายสมศักดิ์มาเล่นงาน ผู้กองยิ้มกริ่มตอบว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจเองครับ ของแบบนี้มันต้องเอาใจมาวัดกัน ได้ ฉันจะวัดใจกับคุณ งั้นต้องจับมือกันหน่อย เซนยื่นมือรอ แล้วก็สมใจเมื่อราตรียื่นมือออกไปสัมผัสมือเขา ตลอดทั้งวันเซนยิ้มแย้ม อารมณ์ดี จนก้องเกียรติแปลกใจ ตกเย็นเซนแยกตัวไปหาราตรี เขาอ้างตัวว่าเป็นผู้คุ้มกัน ขอสอนการยิงปืนให้กับเธอ หารู้ไม่ว่าราตรียิงปืนแม่นมาก เลยกลายเป็นหน้าแตก สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ กว่าจะออกจากสนามยิงปืนก็มืดค่ำ เซนขอเลี้ยงข้าวราตรีที่ร้านแห่งหนึ่ง แล้วเล่าที่มาที่ไปของชื่อเล่นให้เธอฟัง ตอนผมเริ่มคลานได้ คลานไปคว้าเหรียญหนึ่ง เซน ยู เอส ซึ่งคุณแม่คงทำตกไว้นานแล้วใส่ปากอม คุณแม่สังเกตเห็นว่าผมทำปากดุยๆ เลยงัดออกมาดู ก็เลยตั้งชื่อผมว่าเซน ฉันว่าแปลกดีค่ะ ไม่เหมือนใคร ดีว่าไม่เป็นเหรียญสลึง ไม่อย่างนั้นป่านนี้เป็นไอ้หลึงไปแล้ว แล้วชื่อจริงล่ะคะ ปฏิวัติธรรมลงตระกูลธรรม เท่ทั้งชื่อจริงชื่อเล่นเลย คุณก็ต้องมีชื่อเล่น ชื่อไนท์ค่ะ เออ เท่เหมือนกันนี่ เกิดตอนเที่ยงคืน ค่ะ เพราะชื่อราตรีใครๆก็เดาถูก ยินดีที่ได้รู้จักคุณไนท์ หนุ่มสาวชนแก้วกาแฟกันอย่างรอยกันด้วยรอยยิ้ม จังหวะนี้เสียงโทรศัพท์มือถือของราตรีดังขึ้น มีข่าวร้าย จากทว่ามีคนบุกสำนักพิมพ์ ราตรีจึงรีบร้อนไปพร้อมกับเซน ห้องทำงานราตรีถูกทำลาย มีสีพ่นบนฝาผนังว่า อย่าแส่หาเรื่อง นี่เป็นการเตือน หนูกับโจและพีทไปทานข้าวกันก่อน แล้วจะกลับมาทำงานต่อ พอเข้ามาก็เจอห้องพี่เป็นแบบนี้ค่ะ อีไซ อีไซงาน ดีแล้วที่ไม่มีใครเป็นอะไร เอาล่ะ ทุกคนกลับกันได้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาเคลียร์พื้นที่ลุยกันต่อ ทุกคนต่างแยกตัวกันไปเหลือแค่เซนกับราตรี เซนเชื่อว่าเป็นฝีมือสมศักดิ์แน่นอน เขาจะจัดการเรื่องนี้เอง คงไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดได้หรอกค่ะ ไม่จำเป็นหรอกครับ พวกนี้เล่นนอกกรอบ เราก็ต้องนอกกรอบกับพวกมัน กลับกันเถอะค่ะ ไม่ทันจะขยับตัวก็มีแสงไฟจากรถสองสามคัน วิ่งมาจอดสาดจ้าเข้ามา ราตรีนึกว่าลูกน้องลืมของ แต่น่าแปลก แสงไฟยังคงสาดจ้าอยู่อย่างนั้น ภายในรถคนร้ายสองคนถือปืนกลเตรียมยิงเข้าไปในสำนักพิมพ์ ราตรีสัมผัสได้ทันที แต่ทำใจเย็นบอกเซนว่า ฉันจะออกไปดูก่อนนะคะ แต่แล้วทันใดนั้น เซนพุ่งตัวคว้าราตรีหลบลงที่พื้นด้านหลังโต๊ะอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว กระสุนปลิวว่อนเข้ามาถูกห้องที่พังอยู่แล้วกระจุยกระจาย เซนกระชากปืนออกมาไว้ในมือ แขนข้างหนึ่งโอบราตรีแน่น ทั้งสองราบกับพื้นหลบกระสุนที่ยิงเข้ามาราวกับห่าฝน รออยู่ที่นี่ พูดขาดคำเซนพรวดออกไปที่ประตูด้านหน้า ร่างราตรีกลายเป็นมีสี มีลำแสงขึ้นมา หน้ากากเริ่มปรากฏบนใบหน้า เสียงปืนดังสนั่น เซนยิงตอบโต้คนร้าย กระสุนถูกคนนั่งข้างๆเข้าที่หัวไหล่ คนขับรถเห็นท่าไม่ดีรีบถอยรถหนี เซนวิ่งตาม ยิงสาด แต่โดนพวกมันสวนใส่ถี่ยิบจนต้องพุ่งกลิ้งเข้าหากำแพง โปรดติดตามตอนต่อไป